คู่รักเคยกลุ้มใจมีลูกอยากหมอช่วยให้สมใจกำเนิดลูกชาย 5 คนใน 13 เดือนกลายเป็นคิดหนักเรื่องเงินแทนคู่รักหนุ่มสาวคู่หนึ่งในเมืองด่งนายประเทศเวียดนามประสบปัญหามีบุตรยากมานานหลายปีหลังแต่งงานแต่ปัจจุบันกลับกลายเป็นคุณพ่ออายุ 34 ปีและคุณแม่อายุ 32 ปีของลูกชาย 5 คนภายหลังการตั้งท้องเพียง 2 ครั้งตามรายงานพบว่าทั้งคู่รู้จักกันผ่านทางการแนะนำของเพื่อนที่ทำงานหลังจากการเกี่ยวพาราสีมาได้สักพักทั้งสองก็แต่งงานกันในปี 2559 ครอบครัวของทั้งสองฝ่ายต่างตั้งตารอที่จะได้เลี้ยงหลานทั้งคู่เองก็ประถน หาที่จะเป็นพ่อแม่เช่นกันอย่างไรก็ตามหลังจากแต่งงานไปหลายปีก็ยังไม่มีข่าวดีมาถึงพวกเขาทั้งคู่ตัดสินใจไปโรงพยาบาลเพื่อตรวจร่างกายและภรรยาได้รับการวินิจฉัยว่าเป็นกลุ่มอาการถุงน้ำรังไข่หลายใบหรือ Polycystic Ovary Syndrome PCOS ตามที่แพทย์ระบุต้องใช้ขั้นตอนการกระตุ้นการตกไข่เพื่อเพิ่มโอกาสในการตั้งครรภ์กระทั่งในช่วงต้นปี 2563 ข่าวดีที่ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้นเมื่อแพทย์แจ้งว่าภรรยากำลังตั้งครรภ์ลูกแฝดตอนนั้นเธอทำงานอยู่ที่โรงงานชิ้นส่วนยางด้วยกลัวว่าจะส่งผลถึงลูกๆในครรภ์สามีจึงแนะนำให้เธอลาออกมาอยู่บ้านในขณะเดียวกันฝ่ายสามีทำงานก่อสร้างและต้องไปทำงานไกลบ่อยๆทำให้เขาไม่สามารถดูแลภรรยาที่กำลังตั้งครรภ์ได้อย่างเต็มที่ ดังนั้นจึงตัดสินใจพาภรรยาไปอยู่ที่บ้านแม่สามีซึ่งอยู่ห่างออกไปประมาณ 20 กิโลเมตรการตั้งครรภ์ครั้งแรกผ่านไปด้วยดีภรรยาให้กำเนิดลูกชายฝาแฝดปลายปี 2563 ทารกที่น่ารักและมีสุขภาพดีสมบูรณ์ในเวลานั้นทั้งสองครอบครัวมีความสุขท่วมท้นเพราะทั้งคู่เคยมีปัญหาเรื่องการมีบุตรยากโดยไม่คาดคิดว่าข่าวดีจะมาอีกครั้งในเวลาเพียง 4 เดือนต่อมาอีกทั้งยังอัลตราซาวด์พบว่าเป็นแฝดสามในขณะนั้นฝ่ายภรรยาทั้งดีใจและกังวลเกินบรรยายเพราะเธอต้องเลี้ยงลูกแฝดวัย 4 เดือนและครอบครัวของเธอยังคงเผชิญกับความยากลำบากมากมายตอนนั้นจิตใจฉันปั่นป่วนฉันทำได้เพียงร้องไห้เพราะว่าฉันทั้งคู่มีความสุขและไม่รู้จะทอ มัมยังไงตั้งแต่นั้นมาเธอก็มีความคิดแง่ลบอยู่ในใจอยู่เสมอเพราะแผลคลอดฝาแฝดทั้งสองยังไม่หายดีและตอนนี้เธอกำลังตั้งท้องลูกแฝดสามเธอเล่าเรื่องนี้ให้แม่สามีฟังและได้รับการสนับสนุนและกำลังใจกลับมาโดยแม่สามีกล่าวว่าเด็กๆเป็นของขวัญจากพระเจ้าซึ่งคำกล่าวสั้นๆนั้นกลับทำให้เธอความทุกข์เบาบางลงอย่างมากฝ่ายสามีเองก็มีความยากลำบากหลายประการภรรยาของเขาตั้งครรภ์ได้เพียง 4 เดือนแต่เพราะขนาดท้องที่ใหญ่โตการเคลื่อนย้ายก็เป็นเรื่องยากแล้ว ดังนั้นเขาและภรรยาต้องส่งลูกชาย2 คนแรกที่มีอายุเพียงประมาณ 8 เดือนไปให้ยายช่วยดูแลเด็กๆจำต้องหย่านมแม่เพื่อให้แม่ของพวกเขามีสมาธิกับการดูแลลูกชายทั้ง3ในท้องของเธอตอนนั้นมีการเว้นระยะห่างทางสังคมเนื่องจากการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด -19 จึงมีความยากลำบากมากยิ่งขึ้นสามีเล่าและเมื่อตั้งครรภ์ได้ 32 สัปดาห์ภรรยาก็น้ำคร่ำแตกแพทย์จึงต้องผ่าตัดคลอดแฝด3ทารกเกิดก่อนกำหนดและยังค้างงออ่อนแออยู่จึงถูกส่งตัวไปที่โรงพยาบาลเด็กเพื่ออยู่ในตู้อบหลังจากคลอดลูกแฝดคู่แรกผ่านไปเพียงแค่ 13 เดือนพวกเขาก็มีลูกชายมากถึง 5 คนแล้ว หลังจากออกจากโรงพยาบาลได้เพียง1สัปดาห์ผู้เป็นแม่ก็ไปโรงพยาบาลเด็กเพื่อดูแลลูกๆทั้ง3คนของเธอแม้ว่าการผ่าคลอดแผลใหม่ทับแผลเก่าจะส่งผลให้รู้สึกเจ็บปวดมากยิ่งขึ้นก็ตามในขณะที่สามีต้องแบกรับภาระค่าใช้จ่ายของครอบครัวแค่ซื้อผ้าอ้อมและนมให้ลูกก็เกือบทำให้เงินเดือนของเขาหมดลงแล้ว ดังนั้นจึงต้องพยายามประหยัดเงินให้ได้มากที่สุดอยู่เสมอ ฝ่ายสามีพูดอย่างติดตลกว่าเมื่อเวลาผ่านไปเด็กๆก็เติบโตขึ้นและทุกๆวันกลายเป็นว่าต้องคิดต่อรองเรื่องของเล่นของลูกๆทั้ง5นับครั้งไม่ถ้วนปัจจุบันพี่คู่แฝดอายุได้3ขวบส่วนเหล่าน้องแฝดเพิ่งจะมีวันเกิดครบรอบ2ปีแน่นอนว่านี่เพิ่งเริ่มต้นการเดินทางหลังจากนี้ยังอีกยาวนาน